Medyceles บริษัทผู้นำเข้ายาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับคลินิกเสริมความงาม จัดงานขอบคุณประจำปี Medyceles Night at the Museum Thank you Party for Valued Customer สองพันยี่สิบสาม ออฟปองศักดิ์ เพียว The Voice ร่วมโชว์มินิคอนเสิร์ตสุดอบอุ่น Medyceles บริษัทร่วมทุนข้ามชาติระหว่างบริษัทเซเลสประเทศไทยจำกัด และบริษัทเมดิทอคคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จัดงาน Medyceles Night at the Museum Thank you Party for Valued Customer สองพันยี่สิบสาม เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าคนสำคัญ ณ The Athenee Hotel A Luxury Collection Hotel Bangkok เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางแขกคนสำคัญมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและเป็นกันเอง พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากสองศิลปิน ออฟปองศักดิ์และเพียว The Voice ค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะที่มาที่ไป
อ๋อครับก็เอ่อชื่อก็ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Thank you Party
ค่ะ
นะฮะก็เป็นการกล่าวขอบคุณให้กับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณและเอ่อมีคุณูปการกับการเจริญเติบโตของบริษัทนะแต่ละปีเราก็จะมีการจัดงานทำนองนี้ประมาณปีละครั้งเท่านั้นเองมันเราคงก็จะคัดสรรกิจกรรมแล้วก็เอ่อเอ่อสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่มาร่วมงานซึ่งเราคาดว่าจะมีประมาณเท่าไหร่นะอาริยะ
ประมาณสองร้อยกว่าคลินิกทั่วประเทศ
สองร้อยคลินิกนะฮะทั่วประเทศไทยซึ่งก็บางแห่งก็มาจากต่างจังหวัดมาจากเชียงใหม่มาจากภูเก็ตอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เราใช้ปีนี้เราใช้เราใช้หัวข้องานว่า
ค่ะ
Night
At the Museum
at the Museum นะครับผมว่าผู้สื่อข่าวก็คงจะได้เดินชมดูว่าทำไมเราถึงใช้ใช้หัวข้อทำนองนี้นะฮะ Night at the Museum ครับก็เท่าที่ผมฟังดูก็ที่เขา
ค่ะ
brief มาก็มีรายละเอียดมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะสนุกนะฮะและนำความบันเทิงมาให้กับลูกค้าเราครับ
ณปัจจุบันภาพรวมของธุรกิจของ MEDYCELES เองอะค่ะตอนนี้เราเป็นผู้นำเข้าอะไรยังไงบ้างคะ
เออ Medyceles ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดใช่ไหมฮะปีที่เจ็ดนะครับของการร่วมทุนกับบริษัทเอ่อเกาหลีรายใหญ่นะฮะคือบริษัท Medytox นะฮะซึ่งเป็นคนพัฒนาเอ่อโบทูไลนัมท็อกซินนะครับเอ่ออันดับต้นๆของโลกนะฮะเป็นปีที่เจ็ดที่เราร่วมทุนแล้วก็ทำการตลาดทำการขายมาด้วยกันนะฮะเอ่อธุรกิจเราดีมาตลอดนะครับมาหยุดชะงักในปี สองพัน ยี่สิบ นะฮะซึ่งข่าวข่าวเรื่องของอย.เกาหลีซึ่งกระจายเอ่อก็ก็เผยแพร่มาถึงเมืองไทย นะฮะซึ่งเราก็ เอ่อบริหารจัดการข่าวแล้วก็ มีการเอ่อ คุยมีการดำเนิน กิจกรรมต่างๆตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาต้องการ นะเขาต้องการ ดังนั้นก็เราก็ เอ่อสามารถที่จะ มีการนำสินค้าหลักของเราซึ่ง ก่อนหน้านี้เป็นสินค้าหลักคือตัว Neuronox นะฮะเข้ามาขายในปีที่ผ่านมานะฮะการที่ Neuronox กลับเข้ามาในขณะเดียวกันเราก็มีเอ่อ fillers นะฮะสารเติมเต็มฮะที่มาจากกรด hyaluronic acid เนี่ยน้องๆหลายคนหน้าคุ้นๆเนี่ย นะฮะก็คงจะเคยได้ยินเอ่อได้ฟังมาบ้างแล้วก็หรือที่ผมได้เคยพูด นะครับก็ก็ทำให้อัตราการเติบโตเราเป็น ผมก็ว่า สูงจนน่าประทับใจ นะฮะสูงจนน่าประทับใจอะฮะ นะครับปัจจุบันเราก็ในในกลุ่มของสารเติมเต็มที่มาจากกรด ไฮยาลูโรนิกเนี่ย เราก็เป็นที่หนึ่งนะฮะ ของผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลี นะครับ toxin Neuronox ผมเชื่อว่าเป็นอันดับสอง นะฮะหลังหลังจากที่เรานำเข้ามาประมาณตั้งแต่เดือนอะไรนะอาริยา
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
สิงหาปีที่แล้วนะฮะสิงหาก็คือประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน
อืม
นะฮะเราก็สามารถที่จะ เก็บ market share เราจนกระทั่งปัจจุบันผมเชื่อว่าเป็นอันดับสองนะฮะเรายังไม่มีตัวเลขแต่เป้าหมายเราก็คืออันดับหนึ่งเพราะสินค้าเราเป็นสินค้าที่มีความนิยม เดิมตั้งแต่สินค้าตัวนี้นี่จำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะตอนนั้นเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งมาเป็นเวลาเป็นสิบปี ครับ
หากจะให้ช่วยพูดถึงจุดเด่นของตัว Neuronox ที่เราได้นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีอะค่ะอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้เราสนใจอยากจะนำเข้าตัวสินค้าตัวนี้เข้ามาในไทยอะค่ะ
อะไรอยากจะพูดไหม
ได้ค่ะก็โดยตัว
ครับเดี๋ยวเสริมให้
Botulinum Toxin ตัว Neuronox ที่เราเอาเข้ามาค่ะจะเป็นแบรนด์เดียวในตลาดเลยที่มีเอ่อสายพันธุ์เดียวกับตัวต้นตำรับนะคะซึ่งในเกาหลีจริงๆอ่ะตัว Botulinum Toxin มันจะมีหลายแบรนด์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่มีสายพันธุ์มาจากตัว original เลยหรือว่าตัวต้นตำรับเนี่ยจะมีแค่แบรนด์ Neuronox แบรนด์เดียวแล้วก็เราเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์แรกของเกาหลีแล้วก็แบรนด์แรกของในเอเชียด้วยนะคะ
ความความความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะฮะไอ้เชื้อสายพันธุ์กันเนี่ยมันก็เป็นที่ถกเถียงแล้วก็ทะเลาะกัน
ใช่
นะฮะแล้วก็เออก็เร็วๆนี้คงจะได้ข้อสรุป นะฮะแต่เรารู้ว่าสายพันธุ์จุลชีพแบคทีเรียที่เราใช้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่สามารถสร้าง Toxin คือตัวตัวที่ออกฤทธิ์เนี่ยโปรตีนที่ออกฤทธิ์เนี่ย ได้ได้มากที่สุดได้บริสุทธิ์ที่สุดนะฮะ Medytox เป็นบริษัทเดียวในในโลก นะฮะที่พัฒนา toxin ได้ถึงสี่แบบ นะฮะจริงๆเนี่ยที่ผมจะขึ้นพูดตอนห้าโมงกว่าเนี่ยก็จะมีอยู่สี่แบบ เอ่อสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือเป็นแบบคลาสสิกอะโบราณมากก็คือเอ่อที่เราเห็นกันทั่วไปรวมทั้งเอ่อ เอ่อตัวตัวตัวต้นแบบด้วยนะฮะคือตัวต้นแบบที่มาจากอเมริกา เราเรียกว่าเป็นเอ่อประเภท เก้าร้อย เก้าร้อย กิโลดาลตันซีรีส์ นะฮะซึ่งตรงนี้เรามีสองตัว ตัวหนึ่งก็คือ Neuronox อีกตัวหนึ่งคือ Neulux นะฮะตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำ นะฮะเป็น toxin ที่พร้อมที่ใช้เราใช้ชื่อว่า Innotox และตัวที่สามคือตัวที่เอ่อมีมีมีโครงสร้างเฉพาะ นะฮะเอ่อเพื่อลดเอ่อโอกาสที่จะเกิดการดื้อยา Medytox เป็นเป็นเป็นเจ้าเดียวเป็นประเทศเดียวเป็นผู้ผลิตรายเดียวในเกาหลีที่สามารถมี toxin ในพอร์ตตัวเองถึงสี่แบบ ซึ่งไม่มี นะฮะนั่นแสดงให้เห็นว่าพัฒนาการของการวิจัยพัฒนา toxin ของเขาเนี่ยไปไกล นะครับเร็วๆนี้เราเชื่อว่าเขาจะมี toxin แบบ pre-fill อะฮะคล้ายๆกับฟิลเลอร์ฮะ ครับ
อืม ก็คือ
ครับก็พัฒนาเข้ามาตลอดเพราะเขามีองค์ความรู้นะ
ใช่ ใช้ได้เลย
ค่ะ
เขาไม่ได้ไปขโมยใครมาเพราะนั้นเขามีความรู้เมื่อมีความรู้เขาก็สามารถพัฒนาได้
พัฒนาไปเรื่อยๆอัพเวอร์ชันใหม่
ครับครับครับ
อย่างที่ผ่านมาผู้บริโภค ยังตอบรับมายังไงบ้างครับผม
ไฟ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วต้องต้องต้องเรียนว่าเราขอโอกาสใช้เวลาโอกาสนี้นะคะกราบขอบคุณผู้บริโภคตอนนี้นะคะตั้งแต่สิงหาคมที่เรากลับมา Neuronox นะคะเราเรียกว่า ยอดขายถล่มทลายล็อตแรกเรามาเนี่ยนะคะมีการสั่งจองเราเกลี้ยงเลย
ภายในสิบวัน
นะคะ ภายในสิบวันแล้วลูกค้านะคะทุกคนยืนยันเลยค่ะว่าประสิทธิภาพที่เหมือนยาต้นแบบเนี่ยมีเราเจ้าเดียวเท่านั้นเองในเกาหลีคือตัว Neuronox เท่านั้นที่เหมือนตัวอื่นถึงแม้จะบอกว่ามาจากเกาหลีแต่ก็คุณภาพไม่เท่าเทียมกันคือสุดท้ายนี้นะคะ Neuronox เนี่ยตอบโจทย์ยังไงคะ คุณภาพผลลัพธ์ของมันเนี่ยค่ะตอบโจทย์ทำให้ลูกค้าเนี่ยยอมรับเองโดยปริยายว่าอยู่นานแล้วก็อยู่ทนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะว่าขนาดเราหายไปพอเรากลับมาก็รอเรานะคะและทุกวันนี้เราก็ยังได้ออเดอร์เรียกว่าต่อเนื่องและตั้งแต่กลับมาเนี่ยมีแต่ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่มีของเราเนี่ยไปใช้ตัวอื่นแล้วพบว่ามันไม่ค่อยได้ผล
อืม
นะตอนนี้ก็จะตอบกลับมาค่อนข้างจะเรียกว่าบวกมาก
ค่ะ
อืมอย่างปีสองพันยี่สิบสี่นี้เราได้วางแผนการตลาดยังไงเพื่อที่จะรุกให้ถึงผู้บริโภค
นะคะ อ่าแล้วคุณออมเลยอ่าคุณ
ในกลุ่มใหม่ๆยังไงบ้างครับ
ค่ะอย่างแรกก็คือจะทำการตลาดที่เราเน้นที่เราก็
ออมเลย
specialize มากๆเลยก็คือการทำการตลาดกับผู้เชี่ยวชาญก็คือผ่านแพทย์อันนะอันนี้คือยังเป็นจุดแข็งของเราอยู่นะคะที่เราจะเน้นพัฒนาผู้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ใช้ก่อนนะคะให้มีความมั่นใจก่อนนะคะอันที่สองเนี่ยเราจะทำการตลาดผ่านในช่องทางของผู้บริโภคมากขึ้นก็คือผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าเราจะไป collaboration กับแบรนด์อื่นๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไป Collab นะคะกับแบรนด์อย่างไอศครีมชื่อดังอย่างอย่างกาสดามกู๊ดเนาะให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นหรือว่าการทำโฆษณาผ่านแบบรถไฟฟ้านะคะหรือว่าบิลบอร์ดต่างๆเงี้ยค่ะทำให้ลูกค้าในกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะซึ่งยอดขายเราก็ค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะจากปีที่แล้วก็ขึ้นอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ growth
ใช่
ใช่
เป้าหมายในการต่อยอดในอนาคตนะครับของบริษัทเราจะต่อยอดยังไงบ้าง
เอ่อ
Product ใหม่
อยากอยากจะให้ให้มองงี้นะครับว่าเอ่อ Medyceles เนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งนะฮะที่เป็น joint venture กับ Medytox เอ่อ Medyceles เนี่ยเป็นผลรวมของบริษัท Medytox บวกกับบริษัท Celes นะครับซึ่ง Celes ก็จะมีสินค้าของเขาเองนะฮะซึ่งน้องก็อาจจะเห็นในนี้มั้งครับตัว ซี ซี ตัว Stata Pharma ตัวไหมยกกระชับ เพราะนั้นเราจะต่อยอดก็คือสินค้าของสองบริษัท จะ ช่วยกัน ไม่ตีกัน นะฮะไม่ compete กัน นะฮะในลูกค้ารายเดียว นะในคนไข้รายเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง toxin fillers ยกกระชับด้วยไหมนะฮะหรือปรับรูปหน้านะฮะด้วยซีซีนะฮะหรือว่า เพิ่มบำรุงผิวด้วยเครื่องสำอางจากญี่ปุ่น เพราะนั้น ของเราคือการต่อยอดฮะคือ synergy สร้าง synergy ของสินค้าที่เรามีอยู่ ในลูกค้ารายเดียว ครับเราเป็นเราเป็นกลุ่มบริษัทที่มี ลายของ Product ครบฮะในประเทศไทย
อืมอย่างที่ผ่านมาแม้จะเกิดอะไรขึ้นมาแต่เราก็ยึดหลักการดำเนินธุรกิจโดยความซื่อสัตย์เป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มันผ่านมา
เออ เราเองยึดถือ อยู่สองสามอย่างนะครับในปรัชญาในการทำงานของเรา ข้อที่หนึ่งคือเรายึดถือความเป็นวิทยาศาสตร์ของสินค้า นะฮะคือเอ่อการวิจัยเอ่อการพัฒนาสินค้าเนี่ยต้องมาจากวิทยาศาสตร์นะฮะไม่ใช่ศาสตร์อื่นนะคือเราต้องมีข้อมูลเพราะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์จะสอนให้เรารู้ว่าเราจะใช้สินค้าตัวนี้ยังไงนะจะฉีดยาตรงไหนปริมาณเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเรายึดถือมา เป็นเรื่องที่หนึ่งเพราะนั้นเนี่ยอย่างอย่างสินค้าเราอย่าง Neuronox เนี่ยจะมีรายงานการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศหลายสิบฉบับ หลายสิบรายงาน อันที่สองก็คือเราจะคัดเลือกเฉพาะสินค้าที่มีความปลอดภัย นะฮะสินค้าที่ ดูแล้วมัน หมิ่นเหม่อย่างเงี้ยฮะ นะเราก็จะไม่ไม่ไม่พูดง่ายๆคือมันเราไม่เสี่ยง เพราะชื่อเสียงเราเรามีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ฮะ ยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราไม่ไม่ปล่อยทิ้งไว้เพราะฉะนั้นก็มีสองอย่างคือ ความน่าเชื่อถือเนื่องจากเป็นสินค้าที่พัฒนาโดยโดยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อันที่สองความปลอดภัยอันที่สามคือทำไงให้องค์ความรู้นี้เข้าไปสู่แพทย์ นะฮะ แพทย์ผู้รักษานะฮะหรือแพทย์ผู้ ผู้ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเขาก็จะเกิดทั้งความมั่นใจ และเขาก็เกิดความประทับใจนะฮะลูกค้าเขาเองก็เกิดความประทับใจด้วย
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงผู้บริโภคถ้าจะใช้ต้องของแท้ของจริงต้องเป็นยังไงเพราะบางทีก็เจอของปลอมระบาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณออมน่าจะดี
ให้มีจุดสังเกตยังไงหรือแนะนำยังไงครับ
นะคะจริงๆแล้วนะคะอย่างที่คุณสมมุติแจ้งนะคะว่าบริษัทเราเนี่ยนะคะเปิดมาหลายสิบปีนะคะสิ่งหนึ่งที่ยึดถือมาตลอดเลยค่ะว่าเราจำเป็นต้องให้ความรู้กับแพทย์เพราะอะไรฮะอย่าลืมว่าความงามเนี่ยมันเป็นศิลปะมันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะคะแต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราต้องให้ความถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยเรากล้ายืนยันค่ะเราเป็นบริษัทเดียวที่เราให้ข้อมูลกับทางคนไข้หรือผู้บริโภคเนี่ยอย่างแม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่ถามก็คือว่าจากนี้ไปนะคะเราก็ยืนหยัดในจุดยืนตรงนี้อยู่นะคะว่าถึงแม้ธุรกิจจะดำเนินไปนะคะแต่ความถูกต้องความประสิทธิภาพคุณภาพเนี่ยจะต้องมาก่อนคุณภาพเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรามั่นใจอยู่ตรงนี้คุณออมเสริมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ถ้าสมมติลูกค้าที่อยากคนไข้ที่ก่อนจะใช้เนี่ยเราก็จะมีแนะนำให้สแกนกล่องก่อนที่จะฉีด
อ่าใช่
อ๋อคิว อาร์ code
ใช่
แทน คิวอาร์ code
ใช่ค่ะจะแทนคิว อาร์ code ก็คือทุกกล่องสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นตัว Neuramis หรือว่าตัว Neuronox เนี่ยก็คนไข้สามารถที่จะสแกนและแล้วก็เช็คก่อนได้เลยก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการที่ทุกคลินิกเนาะว่าโอเคสั่งซื้อได้ถูกต้องไหมล็อตยาเป็นยังไงนะคะเพื่อที่ให้คนไข้มั่นใจมากขึ้นว่าเออได้ใช้ของแท้แล้วก็ที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย
อ่า ขออนุญาตเสริมคุณอริยานิดนึงคือเรากล้าพูดนะคะบริษัท Medyceles เนี่ยกับ Celes เนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยที่เอาเรื่องของสแกน คิว อาร์ code มาสำหรับให้กับผู้บริโภคโดยตรงเลยเราลงทุนตรงนี้ให้ค่ะเพื่ออะไรฮะเราเราทราบค่ะว่าผู้บริโภคเนี่ยเวลาเดินเข้าคลินิกแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องการอะไรฮะต้องการความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นอยู่ในสินค้าตรงนี้เราถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เสริมให้กับทางผู้บริโภคอีกทางหนึ่งถูกไหมคะคุณอริยานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับหรือโอเคแล้วครับ
เอาคุณคุณนะคะ
ก็อยากจะฝากงานวันนี้นิดนึงนะคะ Medyceles Night at the Museum ค่ะธีมของเรา
อ่าได้ครับอ่า
ค่ะ
ในวันนี้จริงๆก็คือเป็นเหมือนแกลเลอรี่แห่งความงามค่ะก็คือเราจะเป็นทำทำคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความงามนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปชมสินค้าในแต่ละแบรนด์ของเราได้นะคะแล้วก็ลูกค้าที่มาสองร้อยท่านในวันนี้ที่คุณสรวุฒิกล่าวไว้จริงๆก็คือเป็นลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดของบริษัทเลยจริงๆเรามีลูกค้ากว่า
อ่า
สามพัน กว่าคลินิกนะคะแต่ว่าในงานวันนี้จะมาแค่ส่วนหนึ่งเราจะคัดเลือกเฉพาะลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดเท่านั้นค่ะ
อ่าใช่ใช่ อ่า
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ มีคุณสุวลีเพิ่ม
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
อะไร
ครับก็กล่าวกล่าวขอบคุณนะครับก็อาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่าภารกิจมันก็ค่อนข้างจะรัดตัวนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็ยินดีที่จะตอบคำถามนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับสื่อนะครับที่จะนำเสนอข้อมูล
ค่ะ อืม
ไปให้ยังแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยได้อย่างครบสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้อง นะครับ ก็ถ้า เลือก เข้าคลินิกไหนเนี่ยนะฮะก็ลองสอบถามดูว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก Celes หรือ Medyceles หรือเปล่า นะครับอันนั้นก็คือเป็นตราที่จะบอกว่า ปลอดภัยใช้ได้ผลแน่นอน นะฮะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขอสามท่าน insert แป๊บนึงนะครับ